แฟนพันธุ์แท้เตรียมจัดงานเทศกาล Dogecoin โลกในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ แฟนพันธุ์แท้ Dogecoin กำลังซุ่มเตรียมจัดงาน Dogecoin Festival อยู่ในขณะนี้โดยมีจุดประสงค์เพื่อดึงดูดกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบในเหรียญ DOGE เหมือนกันให้เข้ามารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองในวันดังกล่าว ก่อนหน้านี้กลุ่มดังกล่าวได้มีการประกาศจัดงานขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตาม งานเทศกาลดังกล่าวนั้นถือเป็นคนละงานกับ DogeFest ที่นาย Elon Musk เคยออกมาทวีตว่าแนวคิดนี้ฟังดูสนุกทวีตของมัสที่สนับสนุนการจัดงาน DogeFest ทำให้เกิดแรงผลักดันให้กับการเคลื่อนไหวนี้ ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นผู้คนก็เริ่มมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป แต่ที่ยังเหมือนเหมือนกันอยู่ก็คือบัตรเข้างานและสินค้าในงานทุกอย่างจะต้องใช้ Dogecoin ในการซื้อหมดปาร์ตี้กับ DOGE Dogepalooza จะเป็นงานเทศกาล Dogecoin ระดับโลกครั้งแรกที่เคยมีมา งานมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ เก้า ตุลาคมและตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วโดยจะมีการเชิญไดออนเน่วอริกนักร้องชื่อดังชาวอเมริกันเข้ามาร่วมงานกับนักดนตรีชาวอเมริกัน เดมอนเอลิออตและนักแต่งเพลงโคลเอฟลาเวอร์ที่น่าสนใจก็คือผู้จัดงานมีไอเดียที่จะเปลี่ยนสถานที่จัดแบบหมุนเวียนไปยังเมืองต่างๆทั่วโลกและเปิดกว้างต่อสาธารณชนในการระดมความคิด และจะรวมความบันเทิงจากศิลปินทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติมาไว้ในงานนี้อีกด้วยงานดังกล่าวจะเป็นสถานที่สำหรับชุมชนคริปโตที่จะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง DOGE ซึ่งทางเว็บกล่าวว่า Do Only Good Every Day DOGE นอกจากนี้จะมีสินค้าโดเย่จะมีขายในงานเทศกาลด้วยและจะเป็นทั้งสนามเด็กเล่นและงานด้านการศึกษาที่ซึ่งผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Dogecoin และจะได้ใช้เหรียญ DOGE ในการจับจ่ายและซื้อสินค้าในงานจริงๆ Dogecoin เดินทางไปทั่วโลกเทศกาลนี้จะช่วยให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นเข้าใจว่า Dogecoin ทำงานอย่างไร นอกจากนี้ยังเป็นช่องทางสำหรับผู้ที่มีความสนใจในคริปโตเพื่อพบปะกับนักลงทุนรายอื่นพร้อมเพลิดเพลินกับดนตรีอาหารและเครื่องดื่มดีๆตลอดทางงานนี้ยังมีกลุ่มที่อุทิศให้กับการบริจาคเพื่อการกุศล ผู้เข้าร่วมงานจะสามารถบริจาคสิ่งของที่พวกเขารักได้โดยใช้โดเย่ Dogecoin มาไกลจากจุดเริ่มต้นที่เป็นเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบขำๆในตอนนี้มันอยู่ในหมู่ผู้นำตลาดคริปโตที่มีมูลค่าตามราคาตลาดกว่า สามจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์ทำให้เป็นหนึ่งในคริปโตเคอเรนซีที่มีค่าที่สุดในตลาด กดอ่านข่าวแฟนพันธุ์แท้เตรียมจัดงานเทศกาล Dogecoin โลกในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ต่อที่ Siamblockchain